เฮ้ย ตีนมา เป็นไง เล่นเปิดปิดประตูสนุกสนาน ไอ้บ้า เป็นไงล่ะครับน้องๆเห็นไหม เล่นเปิดปิดประตูใช่ไหม ตีมือซะเลย โซนนักใช่ไหม ฮือฮือฮือ